วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว มหัศจรรย์แห่งศิลปะบนสรวงสวรรค์ กลางขุนเขาเพชรบูรณ์ ณ ยอดเขาสูงเสียดฟ้าในอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเสมือนเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับแดนสวรรค์ ที่ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา และความงดงามดังต้องมนต์ของศิลปะ ที่นี่คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ หากแต่เป็นอัญมณีแห่งวัฒนธรรม ที่ซุกซ่อนอยู่ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอก ตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ชื่อพระธาตุผาซ่อนแก้ว มีที่มาจากตำนานเล่าขานว่า ณ หน้าผาแห่งนี้ เคยมีผู้คนเห็นดวงแก้วลอยมาปรากฏอยู่เหนือยอดผา และจางหายเข้าไปในถ้ำในหน้าผา ดังการบอกใบ้ของธรรมชาติว่า พื้นที่แห่งนี้ไม่ใช่เพียงที่สูงธรรมดา แต่เป็นที่ซ่อนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแฝงเร้นด้วยพลังอันลี้ลับ ที่เรียกจิตวิญญาณให้เข้าใกล้ความสงบและพ้นทุกข์ ความงดงามที่ละลายหัวใจ เมื่อย่างเท้าเข้าสู่เขตวัด สิ่งแรกที่จะสะกดทุกสายตาคือ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขนาดมหึมา สีขาวบริสุทธิ์ ซ้อนเรียงกันดุจดอกบัวซ้อนกันกลางหุบเขา องค์พระประดับด้วยกระเบื้องโมเสกสีขาวมุกระยับตา เปล่งประกายดั่งแสงแห่งปัญญา ตัดกับฟ้าสีครามและม่านหมอกที่โอบล้อม ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติ พื้นของวัดและอาคารโดยรอบประกอบด้วยศิลปะโมเสก สีสันจัดจ้าน จากเศษกระเบื้อง กระจก ลูกปัด และหินสี ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวทุกตารางนิ้ว เสมือนผืนผ้าใบที่จิตรกรสวรรค์รังสรรค์ไม่รู้จบ ทุกย่างก้าวที่เดินบนลานวัด เปรียบเสมือนเดินอยู่บนผลงานศิลปะที่มีชีวิต มนต์ขลังและศรัทธา ไม่ใช่แค่ความงามภายนอกเท่านั้นที่ดึงดูดใจ แต่ยังมีบรรยากาศของการปฏิบัติธรรมที่แฝงอยู่ทั่วบริเวณวัด กลิ่นหอมของธูปจางๆ เสียงลมหายใจของผู้ปฏิบัติธรรม เสียงระฆังแผ่วเบาที่ดังก้องกลางขุนเขา ทุกองค์ประกอบล้วนชวนให้หยุดนิ่ง สงบจิตใจ และฟังเสียงของความว่างที่อยู่ภายใน ที่นี่ผู้มาเยือนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ใช่แค่ได้เห็น แต่คือได้สัมผัส สัมผัสถึงความสงบที่ลึกซึ้ง และความหมายของการมีชีวิตอยู่ จุดหมายที่ต้องมาเยือนก่อนสิ้นลมหายใจ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จึงไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยว หากคือบทกวีของศิลปะ ศรัทธา และธรรมชาติ ที่หลอมรวมเป็นหนึ่งอย่างน่าพิศวง เป็นจุดหมายที่นักเดินทางทั่วโลกต่างยกย่องว่า ต้องมาสัมผัสสักครั้ง ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะปลิดปลิวไปกับกาลเวลา ที่นี่ไม่ได้มอบแค่ความงาม แต่มอบคำตอบให้กับคำถามลึกในใจหลายคนว่า ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร และคำตอบนั้นอาจจะอยู่ณหน้าผาแห่งนี้เอง แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะออกเดินทางสู่ยอดเขาแห่งแสงภายใน ณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สถานที่ที่สวรรค์ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม หากเราเปิดใจแล้ว เดินทางด้วยหัวใจที่ศรัทธา BOY TC ส่องโลก
The cracks run deep, the scars are wide, but there's a fire that burns inside. A whisper calls beneath the rain, to mend the tears, to ease the pain. Heal the heart with every beat, find the rhythm in defeat. A melody to chase the dark, light the way and heal the heart. Each sunrise holds a second chance. Through shadows we can still advance. The rhythm knows when steps will fall, but holds us up, it heals us all. Fingers tracing dreams untold, threads of courage spun in gold. Let the rhythm break apart the silence and heal the heart. Heal the heart with every beat. Find the rhythm in defeat. A melody to chase the dark, light the way and heal the heart. Heal the wounds that wait tonight. Turn the rose into a light. Brick by brick rebuild the art. Piece by piece, just heal the heart. Each sunrise holds a second chance. Through shadows we can still advance. The rhythm knows when steps will fall, but holds us up, it heals us all.